Scatter scatter มาพร้อมพี่น้อง ได้บ่เนาะได้บ่เนาะยังบ่ได้ scatter ยังแตกระเบิดระเบ้อขนาดนี้คำเตือนคลิปวิดีโอนี้สร้างขึ้นมาเพื่อความบันเทิงเท่านั้นบ่แนะนำให้ทำตามเด็กต่ำกว่าอายุสิบแปดปีควรได้รับคำแนะนำจากผู้ใหญ่เด้อจ้ากราบสวัสดีเพื่อนๆงามๆเนาะ มื้อนี้มาเจอกันอีกแล้วจ้า มาเล่นเกมมาจ่องเนาะมื้อนี้เนาะอัพคลิปลงให้เบิ่งคือเก่าจ้า มีทุนสองเก้าเก้าเด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้สองร้อยเก้าเก้าจัดไปเบ็ดเจ็ดจ้า ขอให้ได้ขอให้ปังนั้นดอกแรกกับลูกเต๋าล่วงมาให้เลย งามอยู่งามอยู่ไปต่อลูกเต๋ามาให้อีกแล้ว ไรต่อไปไรต่อไป ขย่ำขย่ำเข้าไปเฮ้ย ลูกเต๋ามา scatter มาพร้อมอุ้ยสมาถึงใจคักแท้ โตแดงเปิดเจอสามตัวเลยเนาะได้เข้าหมุนฟรีสิบรอบสิบหมุนรุ่นต่อไปจะรุ่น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 สองขีดไรเข่าปราบมาอีกบ่เฮ้ยวายเสื่อมลูกเต๋าเข้ามาอีกแล้ว เอาอีกเอาอีกยังอีกแปดรอบแปดหมุนรุ่นอีกจ้า เอ้ย มาดีมาดีลูกเต๋ามาดีสองขีดก็มา เอามาเรื่อยๆอักษรจีนสีแดงก็เข้ามาอีกแล้วไว้เสื่อมหาขีดคูณสิบเข้าไปเรียบร้อย ยังอีกเจ็ดรอบ มาจ่องเริ่มแกงหางแล้ว ลูกเต๋าไหล ไหลมาอีกแล้วดอกนี้งามคัก มาอีกแล้วมาอีกแล้วสองขีดล่วงมาให้อุ้ยคูณสิบเข้าไปแล้วก้นโตมาจ้าสองร้อยสี่สิบยังอีกหกรอบหกหมุนจ้ายังได้ลุ้นอีกอยู่ จัดไปจัดไปจัดหนักจัดเต็มไปเลยไอ้มาจอง เอาเอา เงียบแล้วเงียบแล้วว้าวมาแล้วมาแล้วเริ่มมาอีกแล้วเริ่มมาอีกแล้วระเบิดระเบิดอีกแล้วบึมบัมบึมบัมดอกนี้ใหญ่คักอีหลีสองขีดร่างกระดาน เออจังสี่ละก่อนโตมาแล้ว super mega หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบแปดสวยงามซะเหลือเกิน ได้แล้วแบบนี้ต้องไปต่อบ่แม่นสิหยุดเด้ เออรอบสุดท้ายอักษรจีนสีแดงเขาอุ้ยหาขีดกับลูกเต๋าปาบมาอีกแล้ว สวยงามสวยงามรางวัลรวมจ้า สองพันสองร้อยแปดสิบสี่ ขยี้ต่อไปบ่ได้หยุดง่ายๆจัดไป bet สี่สิบโอ้ย bet ยี่สิบดีกว่าจ้าจัดไป bet ยี่สิบเนาะ ไปต่อไปต่อขออีกเด้อขออีกขออีก อือหือ แตกมาแตกมาอีก อุ้ยจังใดเด้ เอิ้นเอาก็บ่มา มาแล้วมาแล้วมาแล้ว เริ่มแล้วพี่น้อง เริ่มแล้ว เริ่มทะลุแล้ว บึมบัมบึมบัม อุ้ยดอกนี่งามคัก งามระเบิดระเบ้อ สวยงามเสเหลือเกิน ไอ้มาจ่องแจกของแท้อีหลีเด้อมื้อนี้ห้ามพลาดห้ามพลาด ก้อนโตมาแล้วรอบนี้ super mega สองพันจ้า สองพันนอนเนาะ ขยับขยื่นเคลื่อนขึ้นไป จัดไป bet ห้าสิบเลยจ้า ของแท้ของแท้ ต้องจัด bet ห้าสิบหุย scatter อุ้ย เสียดายเด้ คือมากายแล้ว มาเลยเลยเลยไปจังซี่ เห็นสามตัวเนาะเนาะคักแน่พี่น้อง เลยจนได้ ไปต่อ เออ แตกต่อแบบนี้ล่ะบึมบัมบึมบัม บ่เข้าฟรีก็แตกดีคือกันเด้อ เอาแบบระเบิดระเบ้ออีกแล้ว อีกแล้ว เฮ็ดให้ติดใจอีกแล้วบักอ้ายมาจอง มื้อหน้าสงสัยสิได้จัดใหม่อีกแท้ๆ super mega มาแล้ว ห้าพันหกร้อยแปดสิบ จ้า จัดต่อ bet แปดสิบ จัดไปจัดไป แตกใหญ่อีกบ่แตกใหญ่อีกบ่ อุ้ย ลูกเต๋า มาแล้ว อือหือวายเชื่อมลูกเต๋าเข้าไปอีกรอบ ได้อีกรอบ scatter scatter มาพร้อมพี่น้อง ได้บ่เนาะได้บ่เนาะยังบ่ได้ scatter ยังแตกระเบิดระเบ้อขนาดนี้ ถ้าได้ scatter แตกระเบิดระเบ้อขนาดใดไปอู้ ก้อนโตจ้า super mega เก้าพันแปดร้อยห้าสิบสองอุ้ย รอบนี้ได้เก้าพันจ้า ได้แล้วคือเลิกได้แล้วคือพ่อมือหน้าพอกันใหม่เด้อบ๊ายบาย